มาต่อกันเลยเพิ่งหมดเวลาไปเมื่อกี้ ที่ผมต้องอัดหลายๆคลิปเพราะว่า มันหมดเวลาไง ก็ ที่ผมโหลดมาเป็นโปรแกรม SCR นะครับ ผมโหลดแบบฟรีมาไง ถ้าโหลดแบบเสียตังค์มันอาจจะอัดได้นานกว่านี้อยู่ แต่ผมไม่รู้อะ วิธีแบบ มันต้อง จ่ายบัตรเครดิตหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบเช่นกันนะครับ ผมจะมาตายแถวนี้แหละ แต่ผม คืนชีพได้ไง ผมมี โดนัท เป็นสมบัติอะก็ค่อนข้างดีเลยนะ กดใช้ปั๊บเนี่ย เราชนรัวเลยเพราะว่าโอ้ย ช่างเถอะ มันอุณหภูมิร้อนเกินนะ เดี๋ยวผมจะ เลื่อนไป เพราะผมจะอ่านให้เสร็จก่อน นี่เรายิ่งชน มันยิ่งอันนั้นนะ เรายิ่งชนโอ้ย เรายิ่งชนมันยิ่ง เพิ่มคะแนนเพราะว่าค้อนเนี่ย เครื่องผมนี่ผมโอ้ย ผมใช้เป็น IQ 5.6 นะ เวลาอุณหภูมิแบตร้อนเกินไปมันก็จะเตือนนะ ผมว่าผมจบคลิปไว้แค่นี้แหละ ก็ จะซับก็ได้นะ ผมไม่ว่า จะซับจะไลค์จะ ทำอะไรก็เชิญเม้นเลยครับ ตามพอใจเลย ผมก็ ไปแล้ว เพียงแค่นี้แหละ บาย